อมาถ่ายคลิปให้เห็นบรรยากาศบบสพี่เล่นพี่อะไรติกตอกแล้วก็อ๋อไมรอบเลยเปิดมาเราเล่นติกตอกห่อยนี่หว่าใช่ใี่พี่สะายก็ได้เพราะว่างี้มมาความเร็วเล่นกว่าเดี๋ยวค่อยทิกตอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยทิกตอก เดี๋ยวเขาปต่ออ้อนว่อนนสิแมำเบาใครอ้อนก่อนนสินี่จัรอบจำรอบนี้จรบ้นีนอจะไม่ทเมาันบว่า่นม่เมอืมมมให้หลัอกว่าไ่สุดจะนเม่ปัดปับ่ดเลยอก้ก่นี่คือผมจะดูความโปร่งใสของน้องเบนครับวันนี้ไไแม นั่งฮนั่งเลยฮะนั่งเลยฮะดนเหลืออยู่ไหมได้อยู่มีแม่มาเหรจับเปิดแชทอะไรอย่างงี้เะเปิดเปิดแชทพี่ยีนค่ะเปิดแชทพีอ่ะีนปิดแชทอะไรในในนจีค่ะปิดเลยค่ะเฮ้ยาเอ้ยโหแาก้าตด แอปไม่มีไม่มีอะไรเป็นธรรมเนียมของรายการของเราเราจะเข้าบัญชีธนาคารแล้วก็โอนเงินทั้งหมดเข้าเรื่องเรื่องแอปอะไเลบเนี้ยไม่มีต้องในแชทใครจะชื่อว่าจีโน่จีนี่แหละเดี๋ยวอัดปาดีนะฝาดีอะอย่าใครจะตอบใคระตอบอย่าการตอบแอนดี้ยิเฮ้ยมีนี่ด้วยแอปเลยอ่ะมีมีตู้เลยเมืตู้ เราไปดูนี้แต่แอปแอปทั่วไปเขาไม่ค่อยมีอะไรเลยเราไปดูสปอรีก่อนได้ปหมอ่าก็มีเะไรขึ้นเลยวะอ๋อกูเกิ้ลลงเรียนเสริมสวยเกจ้าเฮ้ยไปทำผมจะไปทำผมจะไปทำผมอ่าเฮ้ยลุ้นหมดจุใจจริงจริงด้วยพื้นหลังสีสันโอ้โหแล้วทำไมอีพีนี้กูต้องมาอยู่ในสภาพนี้น้องธนารูปชมพู่คืออะไรอ่ะไปถ่ายคลิปกับน้องมานึกว่อยากมีลูกเต้เต้อยากมี แชทพี่ยินเียวน้วยเบสคูดิโป้งูเกเสื้อคู่ฟันหน้าเอม่อย่อ๋ี่ไปที่รูปภาพก่อนเลยกันผมค่ายขั้นตอนออรูปภาพไป รูปราไปดูรูปที่งบัดอี้พี่พ่อด้วยพี่พ่อเจอพี่ปูครั้งแรกก็เลยถ่ายกับไว้ปูอะไรปู่ันาธ่นปูจู่ปูจุนอ๋อปูจุนปูจุนจุนนะไม่ได้จุนอะไรเลยเฮ้ย อะไรอ oui? er. ่ะมาทำไมมาถ่ายรูปงี้กันนะาคิด้วยกันแ้วอต้องหัวจนกันน้าเฮ้ยร้ยเรานี่ร้ายเนี่ยรู้รู้กันอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยมีหอวอะไรเ้มีหอวมือกันด้วยคิปนี้เอ่ะเดี๋ยวไปทางนี้่ะดูด้วยกันดูด้วยกันแต่พี่แ่ด้เดี๋ยวเดยเดี๋ยวเดี๋ยเเยเดยเ้ยีเ้ยยเยเยเเยเยเี ไอ้แม่ลบมืออมือกูแม่มึงเอ้ยใครเฮ้มไม่มาใครตายใครไปไล่โรนายเฮ้ยไอ้ตอไอ้แม่จ้ะเฮ้ยหยุดไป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 ไยไปไปหยุดเอาโนไปนอนยือกูได้แล้วเน่เน่เน่อะตายดูบอดูบอลจสแน็คดูได้แล้วคนโดนอ๋อ

มเหรอบี้ที่ส่งจริงจังขนาดนั้นเลยหรอโอเคหมดบปกงไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรมันก็มีไม่รู้รูปใครรูปผู้ไป่รู้อะกมีแฟนยัง่มไม่มีเฮ้ยจริจนคลิปออกไปนะฮ่าฮ่บฮ่าฮ้าฮ่าบ่าฮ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 ่่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่่า่า่่ เดี๋ยวมึงไปเขาเดินก่อนเดีไอ้ไอ้ไไออ้้เกมทักมาอ่ะเย้เกมมันร้ายเฮ้ยไอ้เกมอะไรพรุ่งนี้กำค้ำว่างเลยไม่เขาจะคอยด้านถ่ายคลิปเกมเกมเกมอยู่ไม่นิ่งนะอดถ่ายรูปเลยครับเขาถ้าอย่ไงที่เขาห้าไว้ครั้งอ๋อเออไอ้เกมเป็นเ C ็ C เมซีอยู่แล้วเเพื่อนโสดป่ะเพื่อนโสดป่ะโสด อ้าวแล้วปอนทำอะไรไม่ดีเขาไหมเจอที่ไหนแค่นั่งมองต่ำเฉยอุ้ยเจอที่ไหนไม่มองหน้ามองต่ำเจอเดี๋ยวใช่เหรอพี่หน้าไม่มองหน้าเขาพี่มองอะไรเขาต่ำต่ำเลยแฮชแท็กปอนมองต่ำแล้วไม่ใช่เจอที่ไหนไปที่ไปถ่ายไอ้นั่นเบียนเคอะเอาไปถ่ายให้หนูเขาตาหลุดปลายคนเนี้ยเอาแล้วหนูนั่งมาลอยกับพี่เรื่องแฟนเก่าพี่อะ เบื่อเยื่อเอนเอฟเป็นระเบิดเลยได้เบสได้ตุ่ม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 ไปเลยพี่น้องหมดเลยจุดมจุ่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 มีุ่มจ่มเุ่มจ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 ุ่ม่ม่มจุ่มจุ่มจุ่ม่มจุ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 ม่มจุ่จุ่มจุ่มจุ่มจเ่มนุ่มจุ่มจุ่มจุมจุมจุ่้จุ่มจุ่มจุ่มจ่มจ่มจุ่มจ่มจุลมจุ่มจุลมจุมจุ่้นุ่ม่มจุ่ม ไม่ไปกอต้องมาดูกูเทียมีกูด้วยอะไรเนี่ยไม่เข้าดูเนี่ปยปปไม่มีอะไรมีอะไรปงไปไดูแอปอื่นดูแอปอื่นพี่เออแต่ตรงนี้ไอปก ไม่ก่อนร่วมงานปอะไรใช่หมวดพลังดวุ่นเพลินนะพี่พี่พีลอ่านแบบมีคอรมแบบพี่นะน้งเน่ดนักนละเกระจบไงกันาพี่จะพูดอย่างนี้อุ้ยน้งเบ็น่าระเนี่เฮยเขาะพูดอย่างนี้ไม่ไม่เกลียดหน้าไม่งวิ่ว่ว่วว่่ิ่ิมิว เนี่ยไปไปหล่อมีคนถามทำไมเอจพี่จีโน่หล่อใจเออหนูก็พอตัวโอ้ก็พอตัวเนี่ยดูคนละตัวดูคนละตัโอ๊ยปากหวานเโอกยแก้วหวานนี่เขาเจี๊ยบนี้เขาเจ็บนี้แกคนอื่นมาเยอะแล้วแกอวนี่นี่เบสแม่มโอยูบินทางมาเลยมาเลยจ้าปากใสหดวงกูกูก็ไม่ได้มีอะไรนี่เบสเห็นปะ Icana, โอ้โหไอ้ปอน,ปนแล้วกูควรอะไรกูทไมล่ะไปแ้ไม่ดได้มากเลยลบไลนไปแล้วม่ต่อาลปกลับไจะมาพูดอะไรเยอะแยะลไปดูไลน์ดูไลน์ไปดูลดีฝาแค่หลอสตีมิสสองไ้ไม่ ฮ้ยไปคนเดียไปเบาหวานความดันรวมตัวกันแพ้ไม่ไรกลุ่มไรกลุ่มเพื่อนก็อุ้ยแจ็คคีิ์ทีใครอ่ะพ่อันนั้นทำงานไม่เพื่อนอะไรเี่อนอะไรหยุดเป็นเป็นไม่มีอะไรดูเลยครับผมไม่เล่นเฟซผมโบร์กโปรักบอลอะไรเงี้ย อันนี้เบาๆดูข่าวดูข่าวอย่าพูดนักบอลเยอะมันเสียวถือว่าถ้าให้ทำแบบพี่กระบอมนะทักมานะใครอยากรู้เรื่องพี่ยีนทักมาถือว่าน้องเบสโป่งนะแบบที่น้องเขาเป็นอ่าโป่งแบบน้องเขาเป็นเขายอโป่งเหมือนพวกเราเอ๊ีน่ะเป็ดจัดเยู่จัดเยอะนะเป็ดโป่งเหมือนพวกเราถ้ามีช่องเดอะสแน็คเวอร์ชั่นผู้หญิงก็น้องเบส ว่าใช่ใช่เลยนพิธีกรได้เบสสองขอวีน่ะถ้าวีนรอีกทีก็เป็นหัวอธิบเบสเป็นคนดีเลยหนัก้เบสเป็นคนดีมากไม่เนี่คนดีสุดเดินสแน็คดีไม่ได้บางทีก็ดีไปดมหเหินเดินไม่ดมหรือไม่ก็ดีไปดมเหอ แล้วครั้งหน้าอยากให้เราไปล้วงความลับไม่มีใครดูหรอทีมหน้ไม่ได้อยากดูของเบสเขารู้ว่าเบสเป็นคนเขาอยากดูของเบสกันทั้งประเทศไม่ดีที่ยังอยากดูของเบสเลยดูอะไรไม่ถึงแล้วดูความลับให้เราฟับไงใจรึเปล่าอันนี้ก็ยืนหน้าอย่างเดียวเลยใจรึเปล่าท่านท่านเอร์ไซน์นะคะอย่าลืมไปชมเอ็มวีเบสนะคะห้ามตลอดแล้วนี่ตรงนี้นะคะเขาพูดนะพี่ยิ่งเด็กมีมาก เ้ยมีอะไรเราสองคนนี้มีอะไรคมในพี่น้องกันคมในมีคมในอะไรคมในรับลมมีคมในหนูเป็นพี่น้องกันจริงจยิาติญาตอะไรญาตให้ลงไหมญาตให้ลงไหมอะไรอะนุ่มทีละราสองมันให้ลงได้ได้ลงได้เออเอฟเฟกต์วันนี้ก็เยอะตูดตีนตูดเดี๋ยวพอตัดเสร็จจะส่งไปให้ให้ดูก่อนส่งไปให้ YouTube ลงเลยได้ดูทั่วประเทศเลย